ปั๊บใบเตยเข้ารับประทานน้ำพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับงานวิวาห์ของนักร้องหนุ่มหล่ออย่างปั๊บโปเตโต้และแฟนสาวคนสวยอย่างใบเตยสุวพิชญ์ที่มีกำหนดการแต่งงานในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งต้องบอกเลยว่าอดที่จะตื่นเต้นแทนทั้งคู่ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้มีการปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมาให้แฟนๆได้ชมกันบ้างแล้ว นอกจากนี้นั้นก็มีการลองชุดแต่งงาน และเดินสายแจกการ์ดให้ผู้ใหญ่และเพื่อนๆของทั้งคู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นทุ่มเทกับงานครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะอยากที่จะให้งานออกมาดีที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ และล่าสุดทั้งคู่ก็ถือฤกษ์ดี เข้าขอพรก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ ซึ่งทั้งคู่ได้ควงกันเข้าไปกราบขอพรและรับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยหนุ่มปั๊บได้ออกมาโพสต์รูป พร้อมกับแคปชั่นระบุว่าใกล้วันสำคัญเข้าไปทุกทีเมื่อวันก่อนผมและเตย และครอบครัวได้มีโอกาสเข้าไปกราบขอพร รับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช และได้ถวายเครื่องสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่ต่อไป ซึ่งเป็นอีกโอกาสที่พิเศษมากๆในชีวิตสำหรับผม ต้องขอขอบคุณพี่ไทม์สำหรับแม่งานในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครูปราณ พี่แป้งที่คอยสนับสนุน คอยมอบความรักให้ผมกับเต้ยเสมอ ขอบคุณพี่จอมสำหรับชุดผ้าไหมสุดสวยในครั้งนี้ด้วยนะครับ และดอกไม้พวงมาลัยสวยๆจากพี่เอียว ขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่พี่ๆทุกท่าน มอบให้จริงๆครับ ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเห็นแบบนี้แล้วก็อดที่จะตื่นเต้น และดีใจแทนทั้งคู่จริงๆล่ะค่ะ